สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการปักชำใบเจ้าลิ้นมังกรนะครับ นี่คือลักษณะของใบลิ้นมังกรนะครับ ต้นลิ้นมังกรนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ ไว้ฟอกอากาศนะครับ ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์เนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าตามหลักการขยายพันธุ์เขาเรียกว่าเป็นการขยายพันธุ์ด้วยใบนะครับ อันนี้คือส่วนของใบนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าวิธีการขยายพันธุ์ ต้นลิ้นมังกรด่างเนี่ย อันนี้คือลิ้นมังกรด่างนะครับ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็อันดับแรกเมื่อกี้ที่ให้ดูไปก็คือ ใบต้นลิ้นมังกรนะครับ วันนี้ผมเตรียมมา3ใบนะครับ น่าจะขยายพันธุ์ได้หลายต้นนะครับ แล้วก็ กระถางภาชนะที่จะใช้ในการปักชำนะครับ เตรียมมาแค่2กระถางนะครับ แล้วก็มีกรรไกร ตัดแต่งกิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นปูนขาว เดี๋ยวปูนขาวนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับ
这次
แล้วก็
我真的睡着了。
วัสดุปลูกที่เตรียมมาครับ วัสดุปลูกนี้พยายามเตรียมให้มัน มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างโปร่งนะครับ โอเค ไปทำกันเลย ในขั้นตอนการตัดแต่งใบนะครับ การตัดใบมาชำนะครับ แน่นอนว่าเราใช้ความยาวแค่ประมาณสัก10 เซนติเมตรก็ได้นะครับ โดยการ ตัดเฉียงนะครับ แบบนี้เลย อย่างนี้นะครับ ได้ละหนึ่งใบนะครับ ตัดไปอีก โอเคครับ นี่นะครับ โอเค ตัดต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เรา ตัดใบเพื่อเตรียมในการปักชำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่ลืมบอกไปก็คือ น้ำยาเร่งรากนะครับ ที่เราขาดไม่ได้นะครับ จริงๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ วิธีการเราแค่ นำส่วนใบนะครับ มาจุ่มนะครับ จุ่มไว้สักพักประมาณสัก5 วินาทีก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอให้แห้งนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกใบที่เตรียมมา
这次我真的睡着了。
โอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เรา ทิ้ง นะครับ กิ่งที่เราจุ่มน้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะปักลงไป ทีนี้ความลึกที่เราจะปักลงไปนะครับ ให้เรากะระยะออก ความยาวให้เป็น3ส่วนนะครับ เราจะปักลึกลงไปแค่1ส่วนเท่านั้นนะครับ ปักลงไปเลยครับ
这次我真的睡着了。
โอเคครับ ทีนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกว่า พี่เตรียม ปูนขาวมานะครับ ปูนขาวนี้ไว้ทำอะไรนะครับ จะมาทาบริเวณรอยแผล ด้านบนนะครับ อันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เน่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกนะครับ ทาบริเวณรอยแผลนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากนี้ ลักษณะการงอกขึ้นมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ ใส่รูปไว้ท้ายคลิปให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับการปักชำใบต้นลิ้นมังกรด่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ